วันนี้ดวงสวยหวยแดกเจ้าพ่อหน้าแหกเจ้ามือสุขสันต์ซื้อด้วยกันเลยไม่กล้าโวยวายเลขขาดเคลื่อนไปต้องอภัยให้กัน บอกเลขไหนก็ซื้อหมด โคตรลูกในรถก็หมดไป2,000เจ้าพ่อก็โม้ว่าโคตรแม่นได้ถอดสร้อยปล่อยแหวนหมดอีก8,000เอ้าเฮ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 จะไปเผาบ้านมัน จุดเทียนแต่ร่มโพใหญ่ชาขุดหาเลขโพต้นใหญ่ขุดจนต้นตายก็ไม่เคยถูกกัน ในไลน์มันยังการันตีเลขรถงวดนี้ข้างในยืนยัน งวดที่แล้วก็โดนเป็นพัน งวดนี้ก็ยังไปเชื่อมันถูกแดกดับฟันทั่วกันเอ้ยเอ้ยลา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 งวดหน้าเอาใหม่